สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ รอบนี้จะมีสองกล่องนะคะ กล่องแรกจะเป็นน้อง Labubu Coke ที่ปอยกดคิวได้เพิ่งไปซื้อมาวันนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกกล่องนึงจะเป็นน้อง Baby Three V สามเวอร์ชันอัปเกรดตัวเล็กนะคะสำหรับพิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะจากน้อง Baby Three กันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกล่องใหม่ยังไม่ได้แกะนะคะสำหรับ วี สาม อัปเกรดอันนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง แบบกับอีกหนึ่ง Secret ค่ะตัวที่ปอยมีแล้วจะเป็นน้องคาปิบาร่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นตัวไหน นี่ค่ะสำหรับกล่องนี้ปอยได้เป็นน้องไดโนนะคะ น้องไดโนก็น่ารักดีค่ะ ได้เป็นหน้าผากสีฟ้า ตาร้องไห้ ปากแลบลิ้นนะคะ แล้วก็แก้มจะเป็นขีดเล็กๆสีขาวแบบนี้ค่ะ นี่น้องไดโนก็น่ารักดีนะคะ ที่ด้านหลังน้องจะมีแบบนี้ มีเป็นหนามๆด้วยค่ะ น้องน่ารักดีนะคะ ทีนี้มาดูการ์ดของน้องไดโนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องไดโนนะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้ากับน้องมาการองได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะเอาน้องคาปิบาร่าอีกตัวหนึ่งให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องแรกที่ปอยแกะออกมาได้น้องคาปิบาร่าตัวนี้นะคะ น้องใส่ชุดของมาการองได้ค่ะ ใส่ได้พอดีแล้วก็น่ารักนะคะ ตอนนี้ปอยมีอยู่สองตัวค่ะ สำหรับคราวนี้คือน้องคาปิบาร่าแล้วก็น้องไดโนนะคะ น่ารักถูกใจทั้งคู่เลยค่ะ ทีนี้มาแกะกล่องน้อง Labubu Coke กันค่ะ สำหรับ Labubu Coke เนี่ยปอยซื้อมาแค่กล่องเดียวนะคะ เพราะว่ากลัวจะได้ซ้ำค่ะ คราวนี้น้องจะมีแค่สองแบบกับอีกหนึ่ง secret นะคะ แต่ในหนึ่งบล็อกจะมีหกกล่องค่ะ ก็คือถ้าไม่มี secret เนี่ยจะได้ซ้ำอย่างละสามตัวนะคะ มีแบบนั่งแล้วก็แบบยืนค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าปอยจะได้มาเป็นตัวไหน นี่ค่ะ ที่ปอยได้มาจะเป็นน้องตัวนั่งนะคะ เดี๋ยวดูการ์ดกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องตัวนั่ง นั่งถือกระป๋องโค้กแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ถือกระป๋องโค้กสีแดงมาแบบนี้ ที่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องตัวหน้าจะใส่ผ้าพันคอสีแดงมาด้วยนะคะ เป็นผ้าพันคอไหมพรมแบบนี้ค่ะ น้องเป็นขนสีขาวนุ่มนิ่มนะคะ ตรงจมูกจะเป็นสีแดงค่ะ ตาน้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตรงสายห้อยเนี่ยจะเป็นริบบิ้นสีแดงเขียนว่าโคคาโคล่าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังเขียนว่า Pop Mart กับ The Monster นะคะ ตัวห่วงก็เป็นสีแดงเข้ากับกระป๋องโค้กเลยค่ะ น้องดูน่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะเทียบขนาดกับลาบูบู วี หนึ่ง วี สอง ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลาบูบู วี สอง นะคะ เทียบขนาดแล้วก็เท่าๆกันเลยค่ะ ต่อมาเทียบกับลาบูบู วี หนึ่ง นะคะ ขนาดก็จะใกล้เคียงกันค่ะ เอาให้กระเป๋าน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับกล่องสุ่มที่ปอยซื้อมาในรอบนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ